เอาละครับก็สวัสดี เพื่อนๆทุกคนนะครับผม แหมครับผมผมอีกครั้งกับ Chonny Slowpoke <laughs> ไม่ได้พูดนานแล้วเขาดื้อเป็นไงบ้าง เออ ก็บอกว่าจะสบายดีกันนะครับ ก็เออหลักๆก็คือวันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีนะครับผมการรับ Lucario Shiny นะครับกับ Darkrai นะครับผมโดย โค้ดนะครับจะหมดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมนะครับผมก็ถ้าใครเห็นวิดีโอหลังจากวันนี้ก็ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับอ่ะเริ่มแรกเลยก็ไปที่นี่เลยครับ โปเก Portal นะครับไปเลย นี่เลยแล้วก็ไปที่ Mystery Gift นะครับแบบนี้ แล้วก็ไปที่ ใส่โค้ดใช่ไหมนี่นี่นี่ get code ไปเลยจ้า ต่อนงต่อเน็ตให้เสร็จ นะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มรับเอ่อ Shiny Lucario ก่อนแล้วกันส่วนโค้ดเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้ใน คอมเมนต์นะครับ โอ๊ยเนี่ยเห็นไหมเริ่มแรกก็ดวงไม่ดีแล้วลางไม่ดีแล้ว <laughs> กดผิดไปแล้ว โอเค ก็ตามนี้เลยผมจะ พยายามทำให้เร็วที่สุด Shiny Buddy แบบนี้โอ้โห พี่ก็แบบว่ากลัว เราอ่ะใส่ไม่ถูกหรือเปล่า ไปเลย ปั๊บ ปั๊บ search มาปั๊บนี่ Shiny Lucario Gift จัดไปครับ ปั๊บนี่มาแล้ว เปิดกล่องมาเป็นไม่เลย Shiny Lucario อ่า สุดยอดไปเลย ปั๊บนี่เก็บเข้าโปเกเด็ก สำหรับคนที่ยังไม่มีอย่างเช่นผม อ่ะลืมจับอ่ะ โอเคเขาบอกว่าให้ไปเช็คที่ box ได้เลย อ่ะเราไปดูกันดีกว่าว่า อ่าเช็คแล้วจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวเราขอขออนุญาตเช็คก่อนอ่ะขออนุญาตเช็คก่อน เช็คทีละอันก่อนเราจะค่อยๆไปโอเคไหมทุกคนโอเค ตามนั้นดิวแปะมือ อ่ะ อันนี้ ลูคา Shiny ของเราที่อยู่ใน Cherish Ball ก็จะมาเป็นพวกเรา นะ stat stat ก็อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ นิสัยก็โอเค จะได้ ก็ถ้าจะมี Flash Cannon Aura Sphere Bullet Punch แล้วก็ Ice Punch นะครับก็ ใครที่อยากได้ท่านอกเหนือจากนี้ก็ไปกดให้มันฟื้นท่านะครับอ่ะต่อไปก็เป็นในส่วนของ Darkrai นะครับผมไม่ แหม่ ไปเลยโหแจกกันแบบนี้ไม่รักได้ยังไงเกมแบบนี้ เออผมก็เป็นเกมที่เรารัก แต่เล่นไปนี่คือแบบกระตุกไปก็ไม่ไหวเด้อ <laughs> อ่ะโอเค เอ่อเท่าที่ไปดูตัวจริงๆไอ้ตัวหนังสืออะครับไอ้ตัวโค้ดอะ คือถ้าให้ติเรื่องนึงอาจจะติเรื่องที่มัน เขาเรียกว่าอะไรนะ <coughs> มันดูยากอะนะ ไปเลยครับ New Moon แต่ นี่เลยนี่ New Moon นี่ Double O แต่แต่แต่ตัว O เนี่ยจะเป็นเลขศูนย์นะครับ อ่าเพราะว่าตัว O กับตัว I เขาไม่ให้ใส่เห็นไหมว่าเขาเขากันไปแล้วอ่าเขาพิเขาคิดเผื่อไปแล้ว เขาคิดเผื่อไว้คนแบบซื่อบื้ออย่างผมไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> โอเค แล้วก็เป็น it's coming โอเค แบบนี้ สะกดแบบเอ่อวัยรุ่นยุคเก้าสิบ อ่า M รู้เลยอะว่าแบบว่านายต้องเป็นวัยรุ่นยุคเก้าสิบแน่ๆ อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะเสร็จแล้วปึ๊บจากนั้นกดไปปึ๊บ โค้ดผิดนี่ฮาเลยนะ <laughs> นี่ไง <coughs> Mythical Pokemon Darkrai รับกันไป วิ่งวิ่งกันไป นี่ แบบนี้เลย Darkrai ง่ายง่าย ง่ายง่ายๆกันไป <coughs> โอเค ทีนี้ Darkrai ก็จะไปอยู่ใน อ่าบล็อกของเราละ เรียบร้อย อ่ะเช็คก่อนเพื่อความถูกต้อง เราต้องเช็คก่อนหนึ่งที เหมือนเดิม ปั๊บ แบบนี้ ปั๊บปั๊บนี่มาแหละ Darkrai ก็จะมาอยู่ในกล่องเราแบบนี้ เลเวลห้าสิบ อยู่ใน Chalice Ball นี่เลย โอ้ นิสัยก็ไม่เลวนะ ไม่เลวก็แย่แล้ว <laughs> นะครับ ก็ move ก็จะมีในส่วนของ Dark Pulse นะครับ Shadow Ball อ่า Hypnosis แล้วก็ Dream Eater นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ง่ายๆสั้นๆนะครับ ก็ อ่า ส่วนโปเกมอนภาค ต่อไป ดี แอล ซี ตัวเสริมนะครับผม Indigo Disk ใช่ไหม ก็ อาจจะได้เจอกันหรือว่าไม่ได้เจอ <laughs> ไม่แน่ใจ นะครับ ก็วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย คิดถึงทุกคนนะ แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ